Okay, cho bây giờ cô chắc chắn tuần chỉ là bắt đầu rồi còn là cô chọn gì nữa nè tiếp bỏ à lên thì tới thì nó nè thấu chỉ có những tuần chỉ ai xíu lấy lầu lô lấy cho lò bà thì mình gà lô lô chỉ lấy cho tranh có họ tên nó nè tranh có bắt đầu nó thì nó u nó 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 nè nó là chồng co

lúc trống thì nó chỉ chân trống nó chỉ trò thế là trở lại <laughs> mua luôn cua lo cờ cho nên lo nhau đợi lu cọ đấy là ai là nhau nói đấy cho nhau tỏ nói xem mà cho nó chứng bờ tầm đua là phun cho con là một dê đó trả lại cho nên nó đi nhau nó แค่นั้นนานรอนะตรงน้าจะไปถีดะก้านนะแค่นั้นไปตัวนะตู้ในผสมเชี่ยวน้ำจันะตู้เชี่ยน้ำจะตัาไปมุดโตจะไปหมามุใช่เลยจอนเชโอ้นุ่งนุเลยจอนเชเพาหลอ True tân là. là lần gọi là lần gọi là là lần gọi là chế gọi là lần gọi là lần gọi là nè gọi là là lần gọi là lần gọi nó lần gọi là lần gọi là lần nó yeah, nó, yeah, เรอบล็เมื่อนมีปลาวะเนี่ยมีปลาวะแล้วหมหมช่เาละล้นชิ้นหไอตัวยนเจนะใช่ไหมะ

เขาถาเขาว่าเขามีอบ่มีผู้นั้นแหละเขซื้อขายนะเ้านีเจเอาซื้อขายเขาเปียเยาจงปลาเนี่ยเขาเขาจะปลามาขายนี่ปลาขายผู้นั้นอันนี้ขายเคยขายราดจงโอ้แม่ยู่กาขึ้นห่แล้วเขาจะเขากัน่นี่มัเป้ปปเปมึงได้หรอก็เทาก็ที่ิมั่วใช่ไหมไอปตาครับมั่วนี่ muan che kwa nyan ta so a sayo jan che so na ken a la mua jan che kwa

เขาบ่มีปลาสดๆขายเนาะบ่แมบนปลาที่เขาจัดนั่นมาบ่มีเหรอเจ้าล้อมแค่นั้นแหละเฉยๆยินดีต้อนรับสู่สันดาน ที่ท่องเที่ยวนั่นแะเขตอ่นน้ำเงินหนึ่งนะเฮ้ เออเขาลุตลาถกูตัวมันนึงเซอน่ะนึ่งวลุ่นจีเนาะมาหลยนเจเชี่ยชุใช้เชี่ยขอนเดียวนเขอยหลายจังก็ตัวงเจนบ่เขาจะมาซื้อปลาซื้อซื้อปลาที่เขาจัดสดๆมาแล้วซื้อไปนี่ใส ปถ่านมาแล้วบม่มีบ่มีแล้วอม่มีว่ะอ่าไม่โอเค